รักแร้ ดำ ทำยังไงกัน สาเหตุเรามาพูดถึงสาเหตุของรักแร้ดำนะส่วนมากส่วนมากนะสาเหตุเนื่องจากลูกกลิ้งบ้างสารส้มบ้างไอ้ที่มากลิ้งกันกลิ่นตัวเหม็นของคุณนะวิธีการที่จะทำไม่ให้รักแร้คุณดำคุณต้องหยุดสิ่งที่กล่าวมาเมื่อกี้นะห้ามใช้นะหลังจากนั้นวิธีการรักษารักแร้ดำเนี่ยคุณอาจจะใช้แอลกอฮอล์เนาะจุ่มสำลีแล้วก็มาเช็ดเช็ดหรือใช้น้ำมะนาวก็ได้นะมะนาวต้องผสมน้ำอุ่นหน่อยนะถ้าเรามาถูเลยอย่างนี้นะมันก็จะกัดผิวผสมน้ำอุ่นหน่อยแล้วก็มาชโลมอย่างนี้หรืออีกอย่างหนึ่งใช้น้ำซาวข้าวค่ะน้ำซาวข้าวทิ้งไว้นะหกถึงสิบสองชั่วโมงแล้วคุณมาเช็ดถูอย่างเงี้ยก็สามารถแก้ปัญหาเรื่องรักแร้ดำๆให้คุณได้คลิปนี้นะ นะ ตามคำขอของคุณคุณทั้งหลายเลยนะ ปัญหาเรื่องสุขภาพสุขภาพสุขภาพถ้าคุณเห็นเบญพชระเมื่อไหร่นะคุณต้องนึกถึงอาการจุกแน่นท้องเสียดชายโครง หายใจไม่อิ่มหายใจแล้วเหนื่อยใจสั่นๆทำอะไรไม่ไหวพี่หมอเนี่ยได้ให้คำแนะนำกับหลายๆท่านจากอาการดังกล่าวนะหายได้ดีมากๆคุณอยากหายจากอาการดังกล่าวมาแล้วหรือยังถ้าอยากหายแล้วโทรเข้ามาศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพชระค่ะ